สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝาก1คันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นอึดถึกทนกว้างขวางนั่งสบาย มาชมคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดง Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6e ปี 2003 นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ หน้าเดิมหลังเดิม ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจนะครับ รถอยู่แถวคลอง 3 นะครับ ปทุมธานี โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยนะครับ เก็บและเช็คงานมาทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับคันนี้ ราคาสด 119,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลย บริการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีสันสวยงาม มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ขับนิ่มๆ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ราคานี้สภาพนี้ปี 2003 มือเดียวป้ายแดงครับ ภายในสวยๆ กว้างขวางนั่งสบาย ใหม่ๆเลยครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ 1.6 ออโต้เครื่องหัวฉีดนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ 4 บานครับ ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้า ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล ไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ คันนี้รถบ้านแท้แน่นอน ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ครับ รถสภาพดีสวยๆครับ ภายในกว้างๆนั่งนุ่มๆครับ เบาะผ้ากำมะหยี่ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ รถอยู่ที่คลอง 3 นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย และสมาชิกบ้านไกลถ้าไม่สะดวกเดินทางนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิก รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งได้ครับ สำหรับ Altis นะครับ เป็นที่รู้กันว่ากว้างขวางนั่งสบายดูดี ทรงสวยๆ ถึงแม้จะปีเก่านะครับ ปีลึกหน่อย แต่เรื่องของคุณภาพ และความทนทานไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆ ภายในก็ยังสะอาดแล้วก็ยังดูใหม่อยู่มากๆเลยนะครับ ใครที่หารถใช้งานราคาแสนต้นนะครับ Altis เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ เราคัดและเช็คมาแล้วครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีโครงสร้างนะครับ ใครหารถใช้งานดูไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับสำหรับโครงสร้างการันตีเลยครับ ว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อหรือพลิกคว่ำและก็ไม่จมน้ำนะครับ ส่วนเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมาชิกน่าจะพอดูได้เดาได้ครับ สตาร์ทเครื่องทดลองขับ โดดหลุมก็รู้แล้วครับ รถเป็นแบบไหน เดินนิ่งเรียบหรือเปล่าช่วงล่างมีกึกกักหรือไม่นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ลองชมรูปดูได้นะครับ มีรูปมาเยอะเลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับสำหรับพี่คนนี้ก็คัดรถสวย ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับ ไม่ดีไม่คัด ไม่ดีไม่ส่งครับ ฉะนั้นดีตรงที่เราไปคัดมาแล้วครับ สวยตั้งแต่เราคัดนะครับ ถ้าไม่คัด ก็ไม่ดีแน่นอนนะครับ จึงคัดสวยๆมาก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ไปดูรถนะครับ เช็คเลยครับ มีชนหนักตัดต่อหรือเปล่าครับ มีพลิกคว่ำหรือเปล่า เพราะอันนี้เราจะดูเป็นอันดับแรกครับ พอมันไม่สวยหรือไม่ดีจริงเราก็ไม่นำมาส่งต่อนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับ คัดแล้วเช็คแล้วครับ ดูรูปต่อได้เลยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับน็อตไม่ขยับทั้งด้านหน้าและด้านท้ายเลยนะครับสำหรับคันนี้ รถสวยจริงครับ คันนี้ 119,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย